สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็คนที่ ติดตามเก่าและใหม่และกำลังจะติดตามนะ ใครที่ยังไม่ติดตามก็ติดตามนะครับ เดี๋ยวจะพลาดโอกาสดีๆนะ วันนี้จะ พามารู้จัก การวางฟิโบในหลาย time frame และการวาง เงื่อนไข มันก็ ไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจการวางฟิโบในหลาย time frame เนี่ย มันจะเหมือนกับ การรู้อนาคตนะ ฟังดูแล้วมันว้าวมากเลยใช่ไหมครับ มา เดี๋ยวผมจะพามาดูเลย เอาเป็นว่า สิ่งแรกที่เราควรจะทำในการวางฟิโบเราควรทำอะไรครับ จำได้ไหม หาจุดกำเนิดเทรนให้ได้ก่อนนะ อ่ะ ยังทำตามในเงื่อนไขนี้ก่อนนะ เอาเอาในเงื่อนไขนี้ก่อน คือการ หาเทรนนะ อ่ะ เราเห็นแล้วว่านี่คือคือเทรนขาลงนะ อ่า จะสังเกตได้ว่าหลายๆคลิปผมจะเคารพเรื่องเทรนมากเลยนะ ถ้าการเทรดตามเทรนเนี่ยมันเป็นอะไรที่สบายไม่ฝืน แต่ถ้าเมื่อไหร่สวนเทรนน่ะ ลำบากครับ แล้วทำไมบางจุดผมถึงต้องชอบเข้าสวนเทรน เพราะมันเป็นจุดที่มันกำลังจะหมดเทรนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วมันจะเกิดเทรนใหม่ ผมก็เลยต้องเข้าไป มีปฏิกิริยาร่วม แล้วก็วาง เอส แอล นี่แหละครับ เป็นที่มาที่ไปของการวางฟิโบ หลาย time frame แหม เห็นไหมครับ ไม่เหมือนช่องอื่นนะ เพราะว่า ผมใช้งานจริง ผมทำได้จริง แล้วผมก็เอามาสอน ไม่ได้ไปจำใครมา แล้วทุกเทคนิค ทุกออเดอร์ ผมก็เข้าให้ดู บอกว่าจุดไหนขาดทุน จุดไหน ที พี จุดไหนปลายไส้ จุดไหนลากยาวรีด อาร์ อาร์ ได้ รู้หมดครับ เพราะว่า สิ่งนี้ผม ทำมานานละ แล้วผมก็ทำสำเร็จ ได้ในระดับที่พอจะเอามาถ่ายทอดให้ทุกคน สามารถเรียนรู้และทำตามได้ อ่า <laughs> ไม่เจอกันหลายวันเลยนะครับ สองสามวันได้นะ ผมกำลังแบบ ภารกิจเยอะมาก แต่ก็ยังอยากจะสอน เอาละครับ มา เรามาดูกัน ถ้าเราอยากรู้ ว่ามันจะสูงได้แค่ไหน ในเทรนต่อไปเราควรทำยังไง วัดจากบนสุดซ้ายมือลงมาหาต่ำสุดขวามือ อ่า ปั๊บ ชุดนี้จบแล้วนะครับ ชุดที่เป็น downtrend ตรงนี้คือจบแล้วนะ ผมกำลังจะพาทุกคนมาดู ชุดใหม่ ของการกำเนิดเทรนรอบใหม่กำเนิดเทรนฝั่งขาขึ้นรอบใหม่นะครับ เราอยากจะรู้ว่ามันจะไปสูงได้แค่ไหน อันดับแรก เห็นเส้นอะไรตีหมดครับ อ่า เห็นเส้นอะไรตีหมดเลยนะครับ ถ้าเราอยากรู้ความสูงเราก็ควรที่จะตีให้มันสูงขึ้นไปนะ ไม่ต้องย่อกลับลงมานะครับ อ่า เราอยากรู้ว่ามันจะไปสูงได้แค่ไหนนะ มันจะไปถึงตอนไหนก็ช่างมัน แต่เราก็ต้องรู้จุดหมายปลายทาง ไม่งั้นเราก็จะไม่มีอนาคต แล้วก็จะไม่มีมุมมองในอนาคตครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนเข้ามาตี time frame ในหนึ่งชั่วโมงนะ อ่า เรามาดูความสูงของระดับหนึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นทำยังไงอีกครับ ย่อ time frame ให้เล็กลงครับ ผมจะพาทุกคนมาดู สามสิบ นาที สามสิบ นาทีมีจุดกำเนิดเทรนไหม ก็เป็นจุดเดียวกันกับหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม อ่า ฉะนั้น สามสิบ นาทีไม่มีอะไรหวือหวาครับ ไม่มีนัยยะ สิบห้า นาทีล่ะ สิบห้า นาทีมีนัยยะไหม ดูดีๆครับ อาร์ เอส ไอ ทำอะไร Oversold Overbought ใช่ไหม แปลว่าชุดนี้ เป็นชุดกำเนิดเทรนฝั่งขาขึ้นแล้วนะ อ่า ชุดนี้นะ เรารู้แล้วนะ แล้วชุดถัดไปล่ะ เราอยากจะรู้ว่า มันจะ ขึ้นไปสูงได้แค่ไหน ตรงไหน ตรงไหนครับ ดู ดู ฝึกดูนะครับ ถ้าใครยังไม่เห็นเดี๋ยวผมจะลากเส้นให้ดู ป๊าบ ป๊าบ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม เวลาตีเราควรทำยังไงครับ มีใครยังตีฟิโบไม่เป็นบ้างครับ มีใครยังตีฟิโบไม่เป็นบ้างเอ่ย สารภาพมาดีๆนะครับ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องกลัวครับ เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน สมมุติว่า ชุดนี้ เราจะตีได้ไหม เราจะตีจากซ้ายมือมาขวามือได้ไหม ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเราจะต้องเลือกจุดที่ทำสูงที่สุดของชุดนี้นะครับ อ่า ของชุดนี้นะ สูงที่สุดก็คือชุดนี้ อ่า จะสังเกตได้ว่าผมเข้าไปไส้หลายออเดอร์มากนะ แล้วก็รีด อาร์ อาร์ ซะแบบ หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อห้า เลยนะครับ เพราะผมใช้นี่แหละครับ การวางฟิโบหลาย time frame มันก็เลยทำให้เราสามารถเข้าใจการเดินทางของราคาได้ ในระดับหนึ่งนะ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่มันจะ ช่วยเรา ได้ในระดับหนึ่ง ดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วอยู่ๆเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ดูตามาตาเหลือไม่ได้นะครับ เจ๊งนะครับ พอร์ตแตกนะ อ่ะตอนนี้เราได้ time frame หนึ่งชั่วโมง สิบห้านาที เราเห็นระดับความสูงของมันแล้วนะ คราวนี้ โอกาสที่มันจะลงมามีไหม ทุกคนว่าเราจะทำยังไงต่อดี ตอนนี้เราได้ฟิโบสอง time frame นะ อ่า ถ้าเราอยากรู้ว่ามันจะย่อลงมาเท่าไหร่เราทำยังไง จำได้ไหม อาร์ เอส ไอ ทำ oversold แล้วก็ขึ้นไปทำ overbought ใช่ไหม ชุดนี้นะ นี่คือชุดนี้นะครับ แล้วชุดนี้ต่ำกว่าชุดนี้เวลาตีเราควรตียังไง ผมจะสอนนะ อ่า ต่ำสุด ตีขึ้นไปหาสูงสุด ซ้ายมือมาขวามือ เราก็จะเห็นจังหวะการย่อของมันนะ อ่า จังหวะการย่อของมัน มีที่ไหนบ้าง เห็นเส้นอะไรตีหมด เราอยากรู้มันจะย่อเท่าไหร่ เราก็ ตีเส้นเลย ผมจะใช้สีแดงทั้งหมดแล้วกันนะครับ ให้เราดูว่าเป็นสัญลักษณ์ว่ามันลงไปเท่าไหร่ มันย่อไปเท่าไหร่นะ มันจะได้ไม่ไปปนกับตัวขึ้นนะครับ เท่านี้เราก็ พอที่จะเห็นละ คราวนี้ผมขอลบนะ อ่ะ สีแดง สีแดงคือย่อ สีฟ้า สีเขียวคือขึ้น อ่า เห็นไหม เห็นจังหวะการย่อมันไหมครับ ชุดนี้ ชุดนี้ผมมีปลายไส้นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะใช้ประกอบภาพหน้าปกเป็นปลายไส้ตัวนี้นะ ที่ผมเข้าออเดอร์อยู่นะ ไม่รู้ว่าผมได้ได้ได้บันทึกภาพไว้หรือเปล่านะ แต่ว่าผมมีออเดอร์ตรงนี้นะครับ ปลายไส้นี้นะ แต่ผมไม่ได้ไปออกที่ปลายตรงนี้นะ ผมมาออกตรงที่ประมาณ แถวๆนี้บริเวณนี้ ทำไมผมไม่ออกปลายไส้เพราะว่า ที พี ผมมันสูงเกินไปแล้วมันไปไม่ถึง แล้วโอกาสจะไปถึงไหม อันนี้ไม่รู้ แต่เท่าที่รู้ก็คือ วันนี้วันศุกร์ละ แล้วผมก็ไม่อยากถือข้ามสัปดาห์ ผมก็เลยเลือกที่จะปิดออเดอร์นะครับ อ่า หลังจากเราเห็น ฝั่งขาลงละเราอยากรู้ว่า มันจะขึ้นไปอีกไหม มันจะขึ้นไปอีกไหมคิดว่า อืมเราทำยังไง เราก็เข้าไปดูใน time frame เล็กอีกทีนึง time frame เล็กมีตรงไหนทำ overbought oversold ไหมครับ มีนะมีจุดนี้นะทำ oversold แล้วมี overbought ตรงนี้ อ่าถ้าใครยังดูไม่เข้าใจดูไม่เห็นไม่เข้าใจเดี๋ยวผมตีเส้นให้ดู อ่ะเห็นไหมครับ ชุดนี้นะ อ่าแล้วเรามาดูกันว่า ชุดนี้มันอยู่ตรงไหน ชุดนี้มันอยู่ตรงนี้นะ อ่านี่คือสูงสุดของ oversold นี่คือต่ำสุดของ overbought ป้าบ วัดฝั่งขาขึ้นอ่า target ฝั่งขาขึ้น เนี่ย ทำให้ผมไม่สามารถ ที พี ตรงนี้ได้เพราะว่าผมตั้งสูงเกินไป อาจจะโลภด้วยนิดนึงแต่แล้วก็ ไม่เป็นไรครับ ก็ ขายออกไปยังไงมันก็หนึ่งต่อสองอยู่แล้ว เพียงแต่ผมจะทำหนึ่งต่อสามมันก็เลยเป็นไปยังไม่ได้เป็นไปได้แต่มันยังไม่ถึงเวลา ถ้าเข้าใจเรื่องการใช้ฟิโบเนี่ยทุกคนรีด อาร์ อาร์ ได้แน่นอนครับ ผมลบเล่นตรงนี้ก่อนนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดู ถ้าใครจะดูคลิปผมพยายามดูในคอมหรือว่าดูใน iPad หรือว่าที่มีหน้าจอใหญ่ๆนะมันจะได้เห็นถ้าดูในโทรศัพท์เครื่องเล็กๆมันอาจจะไม่เห็นจุดสำคัญสำคัญ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าทำไมผมได้ออเดอร์ชุดนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะ เพราะอะไรเพราะผมตีฟิโบฝั่งลงใน time frame สิบห้านาทีไงครับ เห็นไหมฟิโบฝั่งลงจำได้ไหมสีแดงนี่คือชุดที่หนึ่ง ลงมาชุดที่หนึ่งผมก็รับตรงนี้เลยนะผมมีออเดอร์รับตรงนี้ด้วยนะเพราะว่ามันมีแนวทับซ้อนกันระหว่างขึ้นกับลงตรงนี้ก็เลยมีนัยยะ ทั้งที่ยังไม่มี พี เอ bullish นะ แล้ว เอ็ม เอ Cross ก็ยังตัดลงอยู่นะทำไมผมถึงกล้ารับ ทำไมผมถึงกล้ารับ ถ้าดูคลิปผมบ่อยๆจะรู้นะ นี่ไงครับ กรอบสี่เหลี่ยม เห็นไหม กรอบสี่เหลี่ยม ทุกเทคนิคที่ผมให้ไปนำกลับมาใช้นะครับ มันจะทำให้เราเพิ่ม win rate แล้วก็สามารถวิเคราะห์กราฟได้ ปลายไส้นี้กับออเดอร์ตรงนี้ผมก็เลยได้ สามสามแปดหนึ่ง หรือ สามสามแปดสอง เนี่ยแหละครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู เนี่ยออเดอร์ แล้วผมก็ขึ้นมาปล่อยตรงนี้ มาดูกันว่ามันได้เท่าไหร่ เห็นไหม ปั๊บเข้าเจอ bullish เข้าไป มีก๊อกสอง bullish ตามขึ้นมาอีก พี เอ ถ้า พี เอ ยืนเหนือ เอ็ม เอ Cross ได้มีโมเมนตัมครับ พุ่งพรวดเลย จะสังเกตได้ว่าตลาด สอง วันนี้โหดมากเลยนะ เพราะว่าเทคนิคนี้เขาใช้เทคนิคนี้กันอยู่ในสัปดาห์นี้มันก็เลยเทรดง่าย แต่ถ้าวันไหนกราฟไม่เป็นใจเทคนิคไม่เป็นใจมันก็ fail นะครับ ฉะนั้นการวิเคราะห์เราควรที่จะเผื่อเผื่อความผิดพลาดไว้ด้วย อย่ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จะสังเกตได้ว่าผมชอบชอบนะออกออเดอร์น้อยๆ แล้วก็เก็บ อาร์ อาร์ ยาวๆ เพราะอะไรมันไม่มีความกดดันแล้วก็ไม่เครียดครับ กำไรมากกำไรน้อยคือกำไรขาดทุนมากขาดทุนน้อยเสียกำลังใจนะครับ จำไว้เลยนี่คือเทคนิคการเทรด <laughs> จริงๆครับ ง่ายๆครับมือใหม่ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งไปรีบรวยครับ เอาให้เราอยู่รอด เอาให้เราชำนาญก่อน เมื่อไหร่ที่เราชำนาญเราจะรวยตอนไหนก็ได้ครับ จริงๆ ฮะ มาแกะดู ผมก็ออกตั้งออกไว้ที่ เจ็ดสิบสี่ อ่า สังเกตได้ว่าถ้าขาดทุน ศูนย์จุดสองสอง แล้วผมมาปล่อยตรงนี้ เก้าหก ศูนย์จุดสี่สี่ หนึ่งต่อสอง ออเดอร์นี้ผมก็ win win จริงๆผมจะเอา หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ แต่ว่ามันไปไม่ถึง ก็เลยพลาดนะครับ โอเค สำหรับใครงงนะ ให้ย้อนกลับไปดูนะครับ อันนี้เป็น อี พี พิเศษนะ นี่เป็นเทคนิคที่เขาไม่ค่อยเอามาสอนกันหรอกครับ การใช้ฟิโบในหลาย time frame แล้วก็การแกะกราฟเพื่อให้ได้จุดสวยๆเนี่ย หลายคนซื้อหาออเดอร์ หาจุดเข้าได้ หาจุดออกไม่ได้ บางคนหาจุดออกไม่ได้ หาจุด เอส แอล ไม่ได้เนี่ย นี่แหละครับ คือการใช้ฟิโบ ถ้าเราเข้าใจฟิโบเราจะทำงานได้แบบราบรื่นเหมือนกับเรากางไม้บรรทัด เราขีดเส้นอยากให้มันทะแยงซ้ายทะแยงขวา สี่สิบห้า องศา หกสิบ องศา เราทำได้หมดเลย ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจในการใช้มาตราส่วน ฟิโบก็เหมือนกันครับ ถ้าเราใช้เป็นเห็นกำไรแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามติดตามนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูเลยครับ เราจะมาช่วยกันสร้าง จี ดี พี ให้ประเทศเรามีสภาพคล่องนะ เมื่อไหร่ที่เราทำกำไรได้เราก็เอากำไรไปซื้อข้าวซื้อของ เอาไปทำให้เงินมันสะพัดครับ ประเทศเราจะได้อยู่รอด <laughs> ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมครับ